ธนาชาติพอออกมาเท่านั้นแหละ
บ้า
หายห่วงเลยครับ อ้าวเฮ้ยแม่เจ้า
บิงโกจะพาหมาม่าไปไหน
รออยู่ที่รถอย่างนั้นล่ะ ก็นอกจากจะผ่อนสบายหายห่วงแค่แสนละ
ฮะ
59 บาทต่อวันแล้ว เออถูกจริงอะไร
จะพาหมาม่าไปไหนลูก
แค่วันละ 3 บาทยังได้ประกันรถยนต์ได้คุ้มครองน้ำท่วมด้วย
โอ้โห หนูอย่าซิ่งนะลูกหมาม่ากลัว
ต้องสินเชื่อธนาชาติรถแลกเงินแชมป์เรื่องสินเชื่อรถยนต์ตัวจริงวันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ที่ธนาคารธนาชาติกว่า
นะครับอย่าซิ่งนักนะลูกนะหมาม่ากลัวนะ
670 สาขาทั่วประเทศโทร
โอ้โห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 
17 70 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
คนอื่นน่ะอาจชอบ
ปลาปุ่น
บึ้นบึ้นเลยเหรอโอ้โห
มาตรฐานเก่าๆเดิมๆแต่นั่นไม่ใช่พลอย บทเก่าๆมันไม่ท้าทาย
จะพาหมาไปไหนครับ
ผู้ชายเดิมๆมันไม่ work ไม่ work สำหรับพลอยต้องเลือกมาตรฐานใหม่เท่านั้น พลอยเลือกโยเกิร์ตดัชชี่ไบโอสูตรใหม่ ที่มีจุลินทรีย์บีแลคติส
เหนื่อยละ
ผ่านการวิจัยแล้วว่าช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นใน 7 วัน
อ้าวบิงโก ปล่อยพวงมาลัยได้ไงอ่ะหมา ม่ากลัวนะ
โยเกิร์ตดัชชี่ไบโอสูตรใหม่
อ้า
มาตรฐานใหม่ที่พลอยเลือกได้อย่างมั่นใจ
หนูมองเห็นทางไหมนะลูก
งานเพิ่มจนเพลีย ทำ report จนอยาก retire กว่า present ก็แทบพลีกาย เพราะดัน meeting จนแทบ admit หนักกว่านี้ก็ยังไหว ดูแลตัวเองด้วยแบนเนอร์โปรตีน พร้อม amino acid ทั้ง 18 ชนิด ช่วยให้คุณพร้อมรับมืองานหนัก แบนเนอร์โปรตีนอยากให้